สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้องสีจะพาไปวัดสวนแก้วนะคะ ตอนนี้ กำลังจะมุ่งหน้าไปที่วัดสวนแก้วค่ะ เอาของไปบริจาค ตอนนี้ถึงปากทางเข้าวัดแล้วนะคะ ปากทางเข้าวัด อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่ จะเข้ามาโอ้ยบางเลนจริงๆด้วย เขาบอกว่าซอยบางเลนห้าค่ะบางเลนจริงๆด้วย มีน้ำ <laughs> ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าไปที่วัดแล้วนะคะ เขากำลังก่อสร้าง ท่อประปา
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนบางเลน ซอยห้า โยธาธิการ นนทบุรีสองพันยี่สิบห้า
เลี้ยวซ้าย เพื่อวิ่งบนบางเลน โยธาธิการ นนทบุรีซอยห้าสัน อุ้ยรถติดค่ะพี่น้อง
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ไปอีกสองร้อยเมตรเลี้ยวก็เลี้ยวซ้าย อืมซอยแคบค่ะ ซอยแคบรถก็ติดอย่างหนาแน่น นี่เหรอคะ เลี้ยวเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย อันนี้มันไม่ใช่สองร้อยเมตรเนาะ ต้องเป็นสองร้อย ต้องเลี้ยวเข้าตรงนี้เหรอคะ โอ้ตายแล้วเราไม่รู้เรื่องอ่ะ เราเลี้ยวถูกไหมเนี่ย เลี้ยวก็เลี้ยว ถ้าไม่ใช่ก็ค่อยออกมา <laughs> พี่น้อง อืม มันใช่ มันก็ใช่นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราจะยกของไปฝาก ไปบริจาคยังไงเนาะ ใครโทรมานี่ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล เออ พี่น้อง พี่น้องหลายๆท่านเข้ามาแล้ว แล้วน้องสี มาแบบไม่รู้เรื่องน้องสีจะไปจอดไหนเนี่ย
กลับรถ แล้วเลี้ยวซ้าย
อืม อ๋อ แสดงว่ามาไม่ไม่ถูกจุดหรือเปล่า มาถูกสถานที่วัดสวนแก้วแล้วค่ะ แต่ว่า แต่ว่าเขาบอกว่าให้กลับรถ แต่เราจะเอาของไปบริจาค หาพิกัดก่อน ต้องหนึ่ง หาจอดที่จอดรถให้ได้ สอง ก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ ว่า ตรงไหน เมื่อคืนก็ได้รับอของชิ้นใหญ่มาจาก ผู้จัดการโซเจง พี่หนุ่มฝาก พัดลมมาบริจาคด้วย ของน้องสีก็เป็นเครื่องเสียง อันนี้คือน่าจะวนหาที่จอด เดี๋ยวน้องสีจอดได้แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้อง เอ่อสรุปว่า หาที่วนที่จอดไม่ได้ ในในอ่าบริเวณที่ท่านให้จอด ก็เลยวนออกมาค่ะพี่น้อง แล้วมาเจออยู่ซอยวัดอีกด้านหนึ่งด้านหน้าประตูทางเข้า ก็พอดีมันมีพี่พี่เขาจอดอยู่ซองเล็กๆก็เลยได้จอดตรงนี้ เดี๋ยวน้องสีจะ ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเราค่อยมายกของไปถวาย หลวงพ่ออีกทีหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูบรรยากาศข้างในวัดกันค่ะ ได้ที่จอดพอดีเลยค่ะพี่น้อง ข้าง ด้านข้างของ บริเวณวัด อืม เดี๋ยวจะเข้าไปติดต่อเนี่ยพอดีพี่ๆเขาจอดอยู่มีที่จอดพอดีเลย อันนี้จอดอยู่ด้านข้างบริเวณวัดนะคะ ทีนี้น้องสีก็จะเดินไป ติดต่อด้านใน บริเวณร่มรื่น ตั้งใจจะมา หลายรอบแล้วนะคะ ก็เป็นโอกาสดีค่ะได้มาทำบุญวันแม่ด้วย เดี๋ยวมาดูข้างในอีกทีค่ะพี่น้อง ถึงบริเวณหน้าวัดแล้วค่ะ อืมอันนี้จะมีรถ รับส่งไปเที่ยว ชมสวนไหมคะ วัดสวนแก้วค่ะ นี่คือบริเวณหน้าวัดนะคะ ด้านใน เดี๋ยวน้องสีจะเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ ต้องไปขออนุญาตก่อนว่า ท่านให้ถ่ายทำหรือเปล่า <laughs> นะคะ แต่ตอนนี้ถ่ายรอบนอกนิดนึงนะคะ ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
แกพูดแล้วเราไม่ฟังสะบัดหน้าใส่
พี่น้อง เป็นบุญหลาย
แกจะทุกข์ใจ
ได้มาทันหลวงพ่อ
อ้าว
บรรยายธรรมพอดีค่ะ
ต่อไปหยาดน้ำรับพร
โอ้ย
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง
โอ้ยคุณพ่อหลวงพ่อ สาธุ
เอวเมวะโตทินังเปตานัง อุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปังเอวะมะหิโต
ขออนุญาต
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติ ยะโสยะถาภวะอภิวาทนาสีลิสานิตัง พุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังเอาน้ำเทบนต้นสาระที่มีดอก
สาธุ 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 ได้มา ทันหลวงพ่อให้พรให้ จัดยถาพอดี
เชิญค่ะถวายสังฆทานหลวงพ่อโดยตรงเลยนะคะท่านนั่งรับอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องสีจะไปถวายสังฆทานกับหลวงพ่อ เดี๋ยวนะคะพี่น้อง อันนี้ อันนี้ผ้าไตรเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยค่ะ
อ๋อ เอ่อ สังฆทานนะคะ
สังฆทานนี่สองร้อย
สังฆทานมาใหม่
อันนั้นร้อยเดียว
ด้านหน้าเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
จะถวายเองไหมคะ
เสร็จแล้วกราบลาได้เลยค่ะ
ถวายเองค่ะ
ถวายเองก็จะสนับสนุนด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังค่ะยังค่ะหนูถามก่อน
เป็นพิเศษในกรณีพิเศษ
หนูถามก่อน เดี๋ยวหนูไปกดตังค์ก่อนคุณแม่
ไม่สแกนได้นะ
สังฆทานด้านหน้าเลยค่ะหนู
ไม่พอดีหนูถ่ายคลิปอยู่เครื่องสแกน
สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่น้อง
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
เดี๋ยว น้องสีเอ่อ
ผู้ที่จะถวายสังฆทานชุดต่อไปให้มานั่งเก้าอี้แถวหน้า
ไปกดตังค์ก่อน มาถวาย กับหลวงพ่อ
ไปทางหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนนะคะ
ไปข้างหน้า
จะมาถวายทานแก่หลวงพ่อ
อ้าวพร้อมกันแล้วตั้งนะโมสามจบเลยครับ ว่านะโมสามจบ
นะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เฮ้ย
อะระหะโต
นี่
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
เอาพร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบเลย
เอา ตั้งกับลูกลูก
ขออนุญาตกล่าวนำค่ะอิมานิ
นี้
มายัง ภันเต
ภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สาธุยกมาประเคนเลย
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะตั้งแถวเรียงหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเรื่องปัจจัยใส่ขันเลยนะคะไม่ต้องใส่ซองนะคะ ใส่ขันถวายหลวงพ่อได้เลยค่ะ เรียนเชิญท่านที่เดินมาเด็กแจกที่กรวดน้ำเร็ว เร็ว
แป๊บนึงรับพรก่อน
เดี๋ยวรับพรก่อนค่ะ มาเด็กเอาไปให้แล้วค่ะหนูนั่งหนูนั่งลง หนูนั่งลงค่ะเดี๋ยวเด็กเอาไปให้
ก่อนหลวงพ่อนะคะ ถวายสังฆทานแล้วหลวงพ่อจะให้พร
ค่ะเรียนเชิญท่านที่เดิมเลยนะคะเดี๋ยวเด็กเอาที่กรวดน้ำไปให้ไม่ต้องลุกไปหยิบเองนะคะเดี๋ยวเด็กจะไปให้ ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะเอาสมาธิแป๊บ เด็กๆนะเตรียมตัวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เด็กๆผู้ใหญ่ใจดีจะติ๊บเด็กมามาเรียงแถวเร็วๆ มาเร็วๆเรียนคิวมาทางนี้ เอาเร็วๆ
หยาดน้ำรับพรนะ หยาดน้ำรับพร ยะถาวาริวะหา นาปริปุเรนติ สาครังเอวเมปโตทินังเปตานัง อุปกัปปติอิจิตังปัตถิตังตุมังคิปะเมปะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโส ยะถามณิโชติระโสยะถาภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง โยมใครมีญาติทำมีกรอบ เอา ส้มซ่าไปฝากเขา ไปซื้อที่อื่นแพง แล้วหายากเลยตอนนี้ ที่วัดนี้มีเยอะมาก ถุงละสามแพง
ทำบุญกับหลวงพ่อแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวน้องสีจะขออนุญาตไปถ่ายรูปกับหลวงพ่อนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนทุกท่านค่ะวันแม่นะคะสวัสดีค่ะ